ไม่อยากลืมตา ก็กลัวว่าคน
เฮ้ยพี่ มันหนีไปนู่นแล้วพี่ ตามไป
เมื่อไหร่พ่อจะมาเนี่ย
คุณนันขาใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อก็กลับมาค่ะ
ใช่ครับ คุณนันนั่งก่อนนะครับ เดินไปเดินมาเนี่ยพี่หอมตาลายหมดแล้วครับ เฮ้ย มาแล้วครับ
อ้าว ไม่ใช่พ่อนี่
ทำไม เห็นอาร์ตี้แล้วมันผิดหวังมากนักเหรอ
เปล่าครับ มันก็แค่นึกว่าพ่อกับคุณครูกลับมาแล้ว
ทำไม ทำไมต้องหายใจเข้าออกเป็นนางครูนั่นด้วย ฮะ ทำไม ทำไมคุณ
ใจเย็นก่อนนะครับ
ทำไม
คุณแพรวคะ
พูดมา
คุณแพรวอย่ามาลงกับคุณนันแบบนี้นะคะ
คุณนัน อาร์ตี้ขอโทษ
อุ้ยคุณแพรวกลับมาแล้วเหรอคะอุ้ยหายไปไหนมาทั้งคืนคะ เมย่านอนรอจนหลับไปเลยค่ะเอ้าอุ้ยนี่ยังชุดเมื่อวานนี้นี่คะทำไมยังชุดเดิมอยู่เลยล่ะคะ เมย่าก็รอ ไม่มาสักทีอ่ะคุณแพรวรอเมย่าด้วยสิคะ
ไม่ต้อง ฉันอยากอยู่คนเดียว
เออ
จะกรี๊ดทำไมไม่ทราบ
ทำไม แกถ่ายคลิปไว้ทำไมอ่ะ
นี่ ไหน อะไรกันหมวด จัดการไอ้เทิดยังไม่ได้ ยังมีหน้ามาขอส่วนแบ่งล่วงหน้าอย่างนั้นเหรอ
ผมช่วยคุณมาเยอะแค่นี้มันยังน้อยไป หรือคุณคิดจะโกงผม ถ้าคุณโกงนะผมจะแฉให้หมดเปลือกเลย
หมวด ผมเป็นหุ้นส่วนกับหมวดนะ ผมไม่มีทางโกงหมวดหรอก
แค่นี้เองเหรอ
รออีกหน่อยนะหมวด ผมรับรองเลยนะ ว่าถ้างานนี้สำเร็จ หมวดได้ส่วนแบ่งคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน
พูดอย่างนี้มันค่อยน่าฟังหน่อย แต่ที่ไอ้เทิดมันหนีไปได้เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดผมนะ มันเป็นเพราะน้องสาวคุณเนี่ยมาเกะกะ ไม่งั้นผมเก็บไอ้เทิดกับไอ้ภูนี่ไปพร้อมกันละ
น้องฟ้าอีกแล้วเหรอ
ดูแลน้องให้ดีๆ อย่าให้มาขวางทางผมอีก ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมไม่รับรองความปลอดภัยนะ
คุณฟ้าระวังครับ เป็นอะไรไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อย
เจ็บตรงไหนไหมครับเนี่ย
ไม่เจ็บค่ะ
ผมไม่น่าให้คุณฟ้ามาด้วยเลยอะ
ทำไมเหรอคะ ถ้าฟ้ามาเนี่ย มันจะทำให้คุณภูเจอยายพึ่งช้าเหรอคะ
ไม่ใช่นะครับ
ฟ้าว่าไปกันต่อดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับคุณฟ้า
เปล่าค่ะ ฟ้าไม่ได้กลัว
เร็ว เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะเรารีบไปกันเถอะ
จับมือไว้ดีๆนะ
เฮ้ย
ไปเร็ว เฮ้ย เร็ว
นี่ก็ไม่ได้กลัวนะคะ แค่ตกใจนิดหน่อย
ไม่กลัวก็ไม่กลัวครับ
ผมว่าเสียงปืนน่าจะมาจากทางนู้น
ไปเถอะพัน เดี๋ยวครับ
ทำไมละหมวด
ผมว่าเราแยกกันหาดีกว่าจะได้เจอเร็วขึ้น
<laughs> ก็ดีนะถ้างั้นเดี๋ยวผมไปกับหมวด ส่วนลุงแซมนะเดี๋ยวไปกับคุณตำรวจสองคนนั้น
ผมไปคนเดียวดีกว่าครับแล้วที่เหลือเนี่ยไปด้วยกันจะสะดวกกว่า
ไปเถอะพันไป
ฟ้าว่าเสียงปืนดังมาจากทางโน้น คุณภูคะ เราไปกันต่อดีกว่าค่ะ
คุณฟ้าครับ ผมว่า คุณฟ้าอย่าไปเลยนะครับ
ทำไมล่ะคะ
ผมว่าคุณฟ้ารอตรงนี้ เดี๋ยวผมไปตามหาคุณพึ่งเองดีกว่านะครับ
ทำไมล่ะคะ ใช่สิคะ ฟ้าเป็นตัวถ่วง คุณคงอยากเจอน้ำผึ้งเร็วๆ ขอโทษนะคะที่ทำให้คุณเสียเวลา
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณฟ้า
แล้วมันอะไรอะคะ
ก็ผมเป็นห่วงคุณไงครับ คุณฟ้าครับ ถ้าคุณฟ้าไปด้วย ผมก็จะไม่มีสมาธินะครับ เพราะคอยต้องเป็นห่วงคุณฟ้า
ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าดูแลตัวเองได้
ผมขอนะครับ อย่าให้ผมเป็นห่วงในความปลอดภัยของคุณฟ้าเลยนะครับ ผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ระวังตัวด้วยนะครับ
ไปเร็ว เหนื่อยไหม
ฉันยังได้อยู่ค่ะ
นั่งพักก่อน
อย่ายุ่งกับเธอได้ไหม
แต่เรื่องนี้ ฉันให้ไม่ได้
แต่ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้นางครูน้ำผึ้งแน่
ดีค่ะ เมย่าจะช่วยคุณแพรวทุกอย่าง
ไม่อยากลืมตา